มึงเปิดใจได้ไงถึง
คบ
ก้าวข้ามผ่านแบบว่าความเป็นผู้ชายกับความเป็นทอมอะไรเงี้ย
คือเราต้องมองก่อนว่าเราเป็นผู้หญิง
เออ
ถ้าเรามองว่าเราเป็นผู้หญิงอะเราจะรู้สึกว่าเราก็คบใครก็ได้
เออ
แต่ถ้าเรายังมองว่าเราเป็นกระเทยอะเราก็จะตามแบบผู้ชายถูกไหม
อืม
เพราะส่วนใหญ่กระเทยต้องคู่จะเอาผู้ชาย แต่เราจะมองเราต้องมองก่อนว่าฉันคือผู้หญิงหนึ่งคน เพราะฉะนั้นผู้หญิงจริง
อืม
ๆอะเขาก็คบกับทอมก็ได้คบกับผู้ชายก็ได้คบกับ ผู้หญิงก็ได้ แต่ถ้าให้กูคบผู้หญิงกูทำไม่ได้นะ
กูทำได้
อันนี้กูว่ากูทำไม่ได้ เพราะอาจจะไม่เคยด้วยมั้ง
เออ
แต่คบได้แต่จะให้แบบไปจับจีมิจิแล้วก็ไปมีอะไรกับผู้หญิงกูทำไม่ได้ อันนี้กูบอกเลยว่าไม่ใช่ทาง
เออแต่กูก็ทำไม่ได้ว่ะ
ไม่ใช่ทางของกู
ให้เอาจริงๆไม่ได้
เออ แต่ทอมอะเราต้องคุยกับเขาด้วยว่าทอมบางคนอะเขาเป็น feel ว่า เขา one way two way เขาจะเรียกกันอย่างนี้กูก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะเพิ่งศึกษามา
อืม
คือถ้า two way ก็คือเหมือนจะเป็นเลสเบี้ยนเลยก็คือต้องมีอะไรต้องช่วยกัน แต่ถ้า
เออ
one way อ่ะก็คือเขาจะทำให้เราฝ่ายเดียว
อืม
เขาชอบกระทำและเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
อืม
อันเนี้ยเราต้องคบทอมอย่างกูเนี่ย ส่วนตัวกูกูจะคบแค่ one way
เออ
คือ ไม่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เขาก็ไม่ชอบด้วยนะ บางคนไม่ชอบให้มาโดนหน้าอกมาโดนอะไรเขาไม่ชอบนะ
อืม อ่ะฮะ
เออ สมมติกูนอนซบหน้าอกอย่างเงี้ย แล้วกูบอกอุ้ยนิ่มอะไรอย่างเงี้ยนางก็ไม่ชอบนะ
อืม
เป็น feel เหมือนแม่เข้าใจความหมายไหมมันจะมีอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องก่อนเราคบใครเราก็ต้องเช็คก่อนว่าถามเขาตรงๆเลยว่าเธอเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
สำหรับกูแต่ถามว่าเปิดใจเพราะอะไรก็อาจจะเพราะว่า คบผู้ชายมาหลายคนแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบว่า มันไม่ มันไม่ success อะในในเรื่องความรักอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยลองคบกับผู้ทอมดูแต่ผู้ทอมก็แต่เราไม่ได้มองว่าผู้ชายกับผู้ทอมต่างกันนะ
อือหือ อืม
แต่เราแค่รู้สึกว่าเขาอาจจะ sensitive มากกว่าผู้ชาย บางทีผู้ชายมันมันมันแข็งเกินอะไรเงี้ย มันก็จะอยู่กับเราไม่ค่อยได้นานไง
เออกูก็เคยคบหนึ่งคนนะที่เป็น
เออ แล้วเป็นไง
ที่เป็นทานอ่ะ
เออ
ก็ได้อยู่นะมึง
เออ มันได้มันได้
แต่ แต่ด้วยความที่แบบ อาจจะนิสัยเขาเป็นผู้หญิงมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไปไม่รอด
เออบะใช่ มันจะมีตรงนี้นิดนิดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าบางทีเขา sensitive มากไป
มากเกิน
เออ แล้วทำให้เราอะหงุดหงิดในบางครั้งอันเนี้ยต้องต้องปรับจูนกัน
อืม มากมาก
แต่ว่ากูอะก็เคยคบกับทอมมาก่อนหน้านี้แล้วไง แต่ว่าไม่เคยมีอะไรกัน
เออ เออ
คือคบกันแบบ มี kiss มีอะไรอย่างเงี้ย ปกติ แต่ว่าไม่เคยลึกซึ้งช่วงจะมีคนนี้คนแรกที่ที่มีแบบว่าลึกซึ้งมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม ก็ลองดูค่ะ มันไม่เสียหาย เพราะว่าชีวิตเราเกิดมาต้องลองเนาะ
เปิดใจเนาะ
เออ เปิดใจถ้าเกิดว่ามันคลิกมันไปได้อ่ะย่าก็ไม่ได้เหมาะอย่างอย่างทอมอย่างคนเนี้ยแฟนอ่ะ คือก็ไม่ได้สูงกว่าเรานะ
เออ
สูงพอๆกัน แต่ก่อนหน้านี้จะคบแฟนที่ต้องสูงกว่าทุกคน
อืม
แล้วพอเรารู้สึกว่าอุ้ยสูงพอกันแล้วพอฉันใส่ส้นสูงฉันจะสูงกว่า แต่พอคบกันไปแล้วอ่ะความแบบความสัมพันธ์มันทำให้เราลืมตรงเนี้ย
จริง
ไปเลยอ่ะ
จริง
เออ ลืมคำว่าแบบสูงเตี้ยต่ำอะไรเงี้ยอ้วนผอมเราไม่ได้คิดตรงนั้นแล้วอ่ะ
อันนี้กี่เดือนแล้วนะ
อันนี้คบกันมาประมาณหกเดือนแล้ว
เอออุ้ยดีเดียวเพื่อนสาวด้วยนะ
เออ ค่ะขอบคุณนะคะ
เลิฟนะ
อืม หวังว่าเพื่อนสาวจะ success กับความรักในเร็ววันนี้นะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณหน้าผากบนซีเมนต์จากมาร์กี้บิวตี้กูรูด้วยนะคะ
นี่ค่ะหน้าผากโบนซีเมนต์นี่นะคะ เห็นไหมคะทำให้สวยขึ้นร้อยสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เออ
จริงๆหน้าผากทำให้สวยขึ้นเยอะมาก
เออ ถูกใจไหมอันนี้
ถูกถูกใจมาก
ทำอะไรบ้างนะคะ
ก็คือมีเอ่อขูดสเหลว แล้วก็มีอันนี้คือเข้าสู่บทขายของแล้วนะ
เออ <laughs>
ขูดสเหลวนะคะ แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะทำหน้าผาก bone cement นะคะแล้วก็ทำให้มิติหน้าผากดูสูงขึ้นนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีการรู้สึกจะ foxy eye ด้วย
เออ Foxy Eye
เออ แล้วก็มีเหมือนแบบทำคิ้วให้เหมือนแบบเออคล้ายๆ Endotine แต่ว่าจะอยู่นานกว่า
เออ
ประมาณนี้ค่ะ
ปังมากสวยมาก
ก็ทำให้แบบหน้าแบบ
เออ ปังจริงๆ
เห็นไหมคะ
สวยมาก ยินดีกับเพื่อนสาวจริงๆนะ
ไปทำกันด้วยนะคะ
เลิศ <laughs> อวยพรให้มากกี้ด้วยนะให้แบบว่า
ให้มากกี้สมหวังความรักในเร็ววันนี้นะคะ
สาธุ